เปิดเรื่องมานะครับในขณะที่แม่สาวผมขาวคนนี้นะครับกำลังเอื้อมมือเนี่ยเพื่อที่จะไปหยิบจานที่อยู่เชลฟ์ด้านบนนะครับแต่ว่าเธอทำยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถเอื้อมหยิบถึงได้สักทีนะครับจนน้องชายของเธอเนี่ยต้องมาช่วยเหลือเธอนะครับเพราะว่าน้องชายของเธอเนี่ยตัวสูงกว่าเธอทำให้เอื้อมหยิบจานได้ง่ายกว่า ซึ่งหน้าตาของน้องชายนี่ดูแล้วก็ดูเป็นมิตรนะ แต่หน้าตาไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่ <laughs> ซึ่งเนื้อเรื่องนี่จะแนะนำนะครับว่าน้องชายคนนี้นี่เป็นน้องชายต่างแม่ ซึ่งมีพ่อเป็นคนเดียวกันกับเหล่าพี่น้องในบ้านหลังนี้ และตัวละครต่อมานะครับเป็นน้องสาวหัวแดงคนนี้นะครับ ซึ่งพ่อหนุ่มคนนี้นี่ก็สอนการบ้านให้อย่างดิบอย่างดีเลยนะครับ ถึงแม้การที่เขาจะเข้ามาเป็นพี่ได้เพียงแค่ไม่กี่ปีนะครับ แต่เขาก็ทำหน้าที่พี่ได้อย่างดีเยี่ยม และเจ๊คนนี้นะครับก็คือแม่ของหญิงสาวทั้งสองคนนั้นนั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นแม่อีกคนของไอ้หนุ่มเรานั่นเอง ซึ่งทั้ง 4 คนนี่นะก็มาทานข้าวเย็นกันอย่างสนุกสนานแล้วก็อร่อยอร่อยกันเลยนะครับ จนกระทั่งเกิดเรื่อง something ขึ้นมา ไอ้หนุ่มนี่ดูเหมือนว่าจะมีปากเสียงกับคนที่เป็นพี่สาวนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นพี่สาวเนี่ยไปเห็นไอ้หนุ่มเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างกับคุณแม่ตอนที่คุณแม่นี่กำลังหลับที่โซฟา แต่ไอ้หนุ่มเนี่ยเพียงแค่ต้องการห่มผ้าให้คุณแม่เท่านั้นเพราะกลัวหนาว แต่ว่าทางคุณพี่สาวเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าแอบมาขโมยกระเป๋าตังค์คุณแม่หรือเปล่า มันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ไอ้หนุ่มนี่มันก็เลยบอกว่ามาเคลียร์กันในห้องให้มันรู้ดำรู้แดง หลังจากเคลียร์กันเสร็จนะครับในห้องนี่ก็มีโทรศัพท์โทรมาหาไอ้หนุ่มนะครับซึ่งไอ้หนุ่มนี่ก็ดูท่าทีไม่พอใจนะครับเช้าวันต่อมานะครับทางคุณแม่ไอ้หนุ่มแล้วก็พี่สาวผมขาวนะครับก็มาทานข้าวเช้าด้วยกันนะครับแต่ว่าทางพี่สาวเจ๊ผมขาวเนี่ยรู้สึกมองหน้าไม่ค่อยติดนะครับเพราะว่าเพิ่งทะเลาะเบาะแว้งกันมาเมื่อวานนะจะให้คุยกันได้เลยมันก็กระไรอยู่ แต่ทางคุณแม่นี่ก็รีบตัดบทสนทนานะครับเรียกไอ้หนุ่มมาคุย บอกกับไอ้หนุ่มว่าหลังจากเลิกเรียนแล้วนี่นะมาหาเจ๊ด้วยเอ้ยมาหาคุณแม่ด้วยนะ คุณแม่มีเรื่องจะคุยด้วย พอหลังเลิกเรียนนะครับไอ้หนุ่มนี่ก็มาตามนัดของคุณแม่นะครับมาหาคุณแม่ เรื่องที่คุณแม่ต้องการจะคุยด้วยนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับเพราะว่าเห็นไอ้หนุ่มเนี่ยนะเหมือนจะไม่ค่อยถูกกับคุณพ่อนะครับทะเลาะกับคุณพ่อมาใช่ไหมคุณแม่นี่ก็ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับไอ้หนุ่มนี่ก็บอกว่าโอเคนะครับแต่ในใจนี่มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่หรอกคุณแม่นี่ก็เลยบอกว่ามีอะไรให้คุณแม่พอจะช่วยได้ไหมไอ้หนุ่มนี่มันก็เลยบอกว่ามีนะครับถ้าอยากช่วยผมแล้วก็คุณแม่ก็นิดนึงนะ เป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยยิ่งดีเลยนะครับแล้วก็ไปตามดูกันเองนะครับ ซีนบางซีนต้องตัดออกนะครับทุกคนนะ ในวันต่อมานะครับในขณะที่สาวๆสองพี่น้องนี่กำลังดูทีวีกันอยู่นะครับก็ได้มีพัสดุมาส่งที่บ้านนะครับทำให้คนที่เป็นน้องสาวหัวแดงนี่ก็ต้องออกไปรับพัสดุที่หน้าบ้านนะครับและเผอิญกับไอ้หนุ่มนี่ก็มายืนสังเกตการดูทั้งสองคนนะครับซึ่งไม่รู้ว่ามายืนสังเกตการทำไมนะครับคุณแม่เห็นนี่ก็เลยเข้ามาชาร์จถามเลยนะครับว่าทำอะไรทำไปทำไม ไม่มีงานทำหรือไงฮะว่างมากต้องมายืนดูคนอื่นดูทีวี ไอ้หนุ่มนี่มันก็เลยพูดอะไรบางอย่างนะครับที่ทำให้คุณแม่นี่ถึงกับเข่าทรุดไปเลยทีเดียว และฉากก็ตัดมานะครับคุณพ่อนี่ก็ได้มาถึงที่บ้านแล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณพ่อกับไอ้หนุ่มนี่นะมีปากเสียงกันนิดหน่อยนะครับเหมือนว่าคุณพ่อนี่จะมีความลับอะไรสักอย่างนะครับที่ไม่สามารถบอกคุณแม่ได้ไอ้หนุ่มนี่มันก็บอกว่าให้คุณพ่อนี่ไปขอโทษคุณแม่ซะนะครับแล้วทั้งคู่นี่ก็ทะเลาะกันหนักมากนะครับจนกระทั่งคุณแม่นี่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องนะครับพร้อมที่จะออกไปทำงานนะครับแล้วก็มีเพื่อนร่วมงานของเธอนี่มารอรับเธออยู่ที่หน้าบ้านเธอนี่ก็เลยได้ออกไปทำงานนะครับจนกระทั่งเพื่อนของเธอนะครับต้องทักเธอเลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้นี่ทำไมเธอดูโทรมมากดูเหนื่อยมากได้พักผ่อนบ้างหรือเปล่าเธอนี่ก็บอกว่ามีปัญหาทางด้านครอบครัวนิดหน่อยในเช้าวันต่อมานะครับคุณพี่สาวนี่มีเวรทำความสะอาดนะครับก็เลยจะไปโรงเรียนเร็วสักหน่อยแต่ก็ได้บอกกับคุณแม่ไว้นะครับว่าไอ้หนุ่มเนี่ยมันยังนั่งอยู่ที่โซฟาอยู่เลยทำไมไม่รีบออกมาคุณแม่เนี่ยก็ได้แต่ทำหน้าอ้ำอึ้งนะครับแล้วก็ลาลูกสาวนะครับที่หน้าบ้านจากนั้นนะครับคุณแม่เนี่ยก็ได้ไปแต่งองค์ทรงเครื่องทาปากเติมลิปสักหน่อยนะครับในห้องน้ำก่อนที่ไอ้หนุ่มเนี่ยจะเข้ามาคุยด้วยนะครับตัดภาพมาทางด้านที่พี่สาวหัวขาวของเรานะครับอยู่ๆก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับเพราะว่าน้องชายของตัวเองนี่ออกจากบ้านมาช้าเหลือเกินก็เลยกลับไปดูนะครับว่าน้องชายกับคุณแม่ของตัวเองนี่ยังโอเคกันอยู่หรือเปล่าพอกลับไปบ้านนะครับก็สวนทางกับน้องชายพอดีนะครับก็เลยถามว่าทำไมออกมาช้านักล่ะได้พูดอะไรกับคุณแม่หรือเปล่าไอ้หนุ่มเนี่ยมันก็บอกว่าคุณแม่นี่แค่บอกว่าช่วงนี้นี่ท่าทีของเขานี่แปลกๆไปเท่านั้นเองไม่มีอะไรหรอกแล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนนี่ก็ได้ขึ้นรถไฟฟ้าไปเรียนกันนะครับแต่เผอิญบนรถไฟฟ้านี่ครับคุณพี่สาวเนี่ยโดนโจรนะครับพยายามจะล้วงกระเป๋าของเธอ เธอนี่ก็กลัวมากนะครับแต่ยังดีนะครับที่ไอ้หนุ่มนี่มันมีจริยธรรมนะมันเป็นฮีโร่มาช่วยพี่สาวของเขาไว้คุณพี่สาวนี่ก็ขอบคุณไอ้หนุ่มเนี่ยใหญ่เลยพอตกเย็นนะครับทั้ง4คนนี่ก็ทานข้าวด้วยกันนะครับผมและจู่ๆนะครับคุณน้องหัวแดงเนี่ยก็บอกกับไอ้หนุ่มนะครับว่าอยากจะมีเรื่องคุยด้วยนิดหน่อยมาที่ห้องหลังจากกินข้าวเสร็จทีจากนั้นนะครับทั้งสองคนนี่ก็ได้เข้าไปคุยกันในห้องนะครับน้องสาวนี่ก็ได้ปรึกษาพี่ชายนะครับว่าทำไมช่วงนี้นี่คุณแม่นี่ดูมีอาการผิดแปลกไปเหมือนว่าเธอนี่กังวลอะไรสักอย่างเกี่ยวกับตัวพี่ชายของเธอไอ้หนุ่มเนี่ยมันก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเธอเนี่ยคิดมากไปเองพอวันรุ่งขึ้นนะครับคุณน้องสาวเนี่ยก็ตื่นมากินข้าวเช้านะครับแล้วก็ต้องตกใจนะครับเพราะว่าไอ้หนุ่มเนี่ยมันตื่นเช้าผิดปกตินะครับไอ้หนุ่มเนี่ยมันก็บอกว่ามันตื่นมาเช็คอาการดูนะว่าเมื่อคืนเนี่ยเป็นยังไงว่าของที่ทำเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่าส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดนะครับเป็นยังไงก็ไปตามดูต่อกันเองนะครับผมเอามาเล่าได้เฉพาะส่วนที่ผมสามารถเล่าได้เท่านั้นนะครับถ้าอยากจะได้เต็มอรรถรสนี่ก็ต้องไปหาดูกันเองนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่ก็กด Subscribe ครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม